แถมครับแถม คือความ ที่ ไม่ที่ เดี๋ยวครับ
หางลากเรือ TFR งานปั้นมือนะครับ งานขึ้นมือ handmade โรงงานไม่ได้ผลิต เจ้าของรถเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
รับเองกับมือ
มารับเองกับมือพร้อมติดตั้ง มาติดตั้งที่จังหวัดสุรินทร์ เป็นไงครับ งานสวยไหมครับ แจ๋วครับ
แก้ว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 
หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ยึดน็อตทั้งหมดไม่ได้เชื่อมนะครับ เป็นการยึดน็อต แล้วก็มีเหล็กคานนะครับ เหล็กคาน เหล็กฉากประกบกันนะครับ 3 นิ้ว สวยงามนะครับ ใช้ลากเรือ ลากเทรลเลอร์นะครับ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ 3 ตันนะครับ ก็เทียบกับโรงงานนะครับ เทียบกับโรงงานแล้วครับ ชิ้นงาน handmade ของเรานะครับ handmade
ถ่ายรูปทีมงานด้วยสิ
รถเจ้าของฮะเจ้าของรถ